โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับเราก็อยู่กับเกม Deadlock นะครับ patch วันที่ หก เดือน สิบสอง นะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ออกช้าก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่าว่า แต่ละอย่างที่อัปเดตเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับโดยผมจะหยิบอันที่มันสำคัญและเห็นได้ชัดนะครับเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็คือเขาเนี่ยได้เพิ่มฮีโร่ใหม่ชื่อว่า Raven นะครับในเข้า Hero Lab สามารถเข้า test กันได้นะครับผมโอเคส่วนของ ability length แล้วก็ duration นะครับตอนนี้เขาจะไม่สามารถ stack ได้มากขึ้นแล้วนะครับหมายความว่าไงสมมติว่า base คือ หนึ่งร้อย ออกของชิ้นแรกบวกสิบ ออกชิ้นที่สองบวกอีกสิบ ถ้าก่อนหน้านี้มันจะบวกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ถ้ายิ่ง stack เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะลงมาเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบสี่ ประมาณนี้ถ้ายิ่งออกของเยอะๆเปอร์เซ็นต์ในการที่จะบวกแหละมันก็จะยิ่งน้อยลงประมาณนี้ ทั้งระยะแล้วก็ duration ฮีโร่ทุกตัวตอนนี้นะครับจะมี ศูนย์จุดห้า sprint ก็คือเปิดเกมมาต้นเกมสามารถวิ่งได้ในระยะหนึ่ง Sprint Boost ลดลงจากบวกสองเหลือ หนึ่งจุดห้า Enduring Speed ลดลงจากบวกสองเหลือ หนึ่งจุดห้า การขนไหตอนนี้นะครับจะ limit Move Speed ลงนะครับลงมาเหลือ สิบสาม นะครับต่อให้ใช้ Ivy เนี่ยในใช้ Anti Airdrop เนี่ยก็จะไม่ speed แล้วส่วน spawn ของไหเนี่ยในการส่งนะครับ จะเริ่มจากซ้ายไปขวาเริ่มแรกเนี่ยจะมาซ้ายหลังจากนั้นนะเขาจะเริ่มสุ่มว่าจะไปซ้ายหรือขวาการยิง creep ตอนที่มันอยู่ตรง zipline เนี่ยจะทำให้ creep ตัวอื่นเนี่ยตกลงมาด้วย การบินสูงกว่าตึกจะไม่สามารถโดนช็อตได้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณยืนอยู่เฉยๆก็จะสามารถโดนได้อยู่เหมือนเดิมส่วนมา Paraton เอช พี หรือว่าฐานหลักของเรานะครับเลื่อนเนี่ยลดลงมาจาก สิบ เค เหลือ เจ็ดจุดห้า เค แล้วดาว Paraton ก็ ป้อมตอน phase สองนั่นนะครับ เอช พี ลดลงมาจาก สิบแปด เค เหลือ สิบสามจุดห้า เค การฟื้นฟูของ เอช พี จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ต่อนาที จะเริ่มที่ ยี่สิบ นาที เฟสสองของ Paraton เอช พี จะฟื้นฟูอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยต่อนาที จะเริ่มอยู่ที่ ยี่สิบ นาที ส่วน Reverse ต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่น Guardian เนี่ยทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นให้กับ Creep ส่วน Guardian เนี่ยที่ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Creep กับผู้เล่นเนี่ยก็จะ Reverse คือคืน และพวก Creep นะครับที่ทำ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับต่างๆเนี่ยก็จะโดน Reverse เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่เอามาใช้แล้วโอเคส่วนต่อมาเราจะมาเริ่มพูดถึงฮีโร่หลักๆกันเลยนะครับผม ซึ่งหลายตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดน แล้วก็มีการ buff มีการปรับเปลี่ยน skill ใหม่หมดเลย โอเค เรามาเริ่มที่ Abrams กันก่อน Bullet Damage เนี่ยลดลงนะครับ จาก สี่จุดหกแปด เนี่ยเหลือลงมา สี่จุดห้า Spirit Siphon Spirit เนี่ยของ skill หนึ่งจากสกิลเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหกห้า Bebop Uppercut ตอนนี้จะล็อกศัตรูที่ที่โดน Uppercut เนี่ยติจะไม่สามารถ control ได้นะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยที่โดนประมาณ หนึ่ง วิ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า วิ ก็คือหลังจาก ศูนย์จุดห้า วิเนี่ยคุณสามารถ control ตัวละครได้ คนที่โดน Uppercut นะ ส่วน Hook จะโชว์ไอคอนฮีโร่ที่คุณจับมาได้นะครับ Hook delay เมื่อดึงนะครับกำลังดึงเพื่อน Hook เนี่ยจะ delay เมื่อเราเนี่ยไปดึงเพื่อนนะครับ tier หนึ่งเนี่ยจะทำ damage melee เหมือนกัน Dynamo แล้วก็ผม Kinetic Pulse เนี่ย tier สองนะครับก็จะทำมี damage melee เข้ามาด้วย ส่วน ulti จะ cooldown เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็น สองร้อยสิบห้า อู้เยอะมาก ulti เนี่ยจะทำ damage ให้กับพวก object เนี่ยแค่ครึ่งหนึ่งของ damage Grey Talon นะผมเปลี่ยนชื่อ skill ของ skill สาม Embarrassing นะครับผมเปลี่ยนเป็น Spirit Snare ซึ่งเนี่ยแหละครับที่เป็น skill ใหม่เรามาดูกันว่าเป็นอะไรกันบ้าง Spirit Snare นะผมตอนนี้จะแอปอ่าจะคนที่โดนเนี่ยจะโดนเป็น debuff Curse ในเวลา หนึ่งจุดห้า วิทุกศัตรูนะครับที่อยู่ในรัศมีตรงนั้นนะครับผมไม่ใช่คนที่โดนกับดักแล้วนะ คือคนในวงรัศมีที่คนเดินผ่านเนี่ยก็จะเดิน curse ไปด้วยนะครับ ส่วน tier สองเนี่ยเปลี่ยนจาก slow หนึ่งวิเนี่ยเป็น curse เพิ่มอีก ศูนย์จุดห้า วิ คุณสามารถยิงใช้ skill หนึ่งชาร์จยิง Spirit Snare ได้นะครับ ตรงกลางของเป้าหมายเนี่ยมันจะระเบิดทำงานทันที โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ใครเนี่ยเข้ามาโดน Charge Shot นะครับ สามารถยิง orb ได้แล้ว Haze นะครับ Smoke Bomb tier หนึ่งการวิ่งเนี่ยลดลงบวกหกเนี่ยเหลือห้า tier สาม Charge Time ลดลงมาจาก สิบ วิเหลือ เจ็ด วิ Fixation tier สามนะครับลดลงมาจาก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง skill หนึ่งของ Haze นะครับเขาปรับใหม่แล้ว จากเมื่อก่อนที่คนโดนเนี่ยจะหลับแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนที่โดนเนี่ยจะเดินช้าลงเหลือ สอง เมตรต่อวิ แต่ไม่สามารถกระโดดนั่งใช้ skill อะไรได้นะครับผมได้แค่เดินอย่างเดียวเหมือนเดินละเมออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดโดน damage เนี่ยก็ตื่นเหมือนเดิม Bullet Dance นะครับ cooldown เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด วิเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วิ tier หนึ่งลดลงจากบวกเจ็ดเป็นบวกหก Spirit Damage Dance tier สองเนี่ยเพิ่มลดระยะ cooldown จาก สามสิบแปด วิเป็นลบสี่สิบ วิ Infernus Flame Dash cooldown ลดลงจาก สี่สิบ วิเหลือ สามสิบห้า วิ Flame Dash tier สามเปลี่ยนจากระยะ cooldown สิบเก้า วิเหลือ สิบห้า วิ Dash tier สามตอนนี้สามารถเป็น ability ที่ชาร์จได้แล้วนะครับ สิบห้า วิ charge time นะครับผมคือสามารถ stack ได้ สามารถใช้ extra charge ได้แล้วควบคู่กับ skill หนึ่งได้ skill สองเนี่ย ถ้าปกติเรา จะต้องตัดสินใจก่อนว่า เราจะเอาไว้ใช้หนี หรือว่าเอาไว้ใช้ใน เข้าตอนบวกกับ ulti หรือใช้ในการฟาร์ม คือมันต้องตัดสินใจ ครั้งหนึ่งเพราะว่ามันใช้ได้ครั้งเดียว ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชาร์จได้แล้ว ซึ่งเท่ากับว่า เราสามารถเข้าแล้วก็ออกไฟได้ เอาไปฟาร์มก็ได้ เฮ้ย ผมว่าดีนะอันนี้ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้าง Ivy นะครับ melee damage เพิ่มต่อเลเวลเนี่ยลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มมาเลื่อนเนี่ยลดลงมาจาก ห้าร้อยห้าสิบเหลือ ห้าร้อยยี่สิบห้า คือสองของ Ivy Watcher เนี่ย เวลาที่ target เนี่ยเราอยู่ตรงหน้านะครับ มันก็จะจับกับคนคนนั้น แต่ถ้าเกิด target ของเราเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย อ่า สมมติว่ามี สองคนเราอยู่ตรงกลาง เราใช้ skill สอง ตอนแรกเนี่ยอยู่ เขาอยู่คนหลังใช่ไหมเชื่อมกับคนหลัง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราหันหน้าจอไปหาคนด้านหน้าเมื่อไหร่ skill สองเนี่ยมันจะเชื่อมด้านหน้า แทน Stone Form เนี่ยตอนนี้เขาสามารถ เห็น Vision Visible แล้วว่าระยะที่เราจะใส่ศัตรูเนี่ยโดนไหม Airdrop เนี่ย damage ลดลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Airdrop ตอนนี้นะครับเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนให้ Control เนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็เวลาที่เรา เพิ่งขึ้นบินขึ้นเนี่ย แล้วเรากด boost ให้บินไวขึ้นเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยก่อนปรับเนี่ย มันจะตัวกระตุกสักพักหนึ่งนะ ถ้าใครเล่น ตอนนี้เขาปรับแก้ตรงนั้นแล้ว Kelvin นะครับผม Frost Grenade เนี่ยตอนนี้ลดลงอ่า Reduce Stamina Regen นะผมสำหรับคนที่โดนเนาะ Frozen Shelter หรือ ulti ของเควินนะครับ อ่าเมื่อเรากด ulti ปุ่มค้างนะ ถ้าใครเล่น default ปุ่มก็คือเลขสี่เนาะ กดเลขสี่ค้างไว้นะครับ มันจะมีรัศมีโชว์ขึ้นว่าระยะ ulti ของคุณอะอยู่ประมาณไหนทำให้เราเนี่ยกะถูก ว่าเราเนี่ยจะล็อกตัวศัตรูได้แม่นขึ้น แล้วก็ cooldown ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ tier สอง เพิ่ม ระยะ เพิ่มลบ cooldown ลงนะครับผมจาก ลบสามสิบแปด วิเป็น สี่สิบ วิ Lady Guy นะครับ skill สามเนี่ยสามารถใช้กับ Off ได้แล้วนะครับผม Soul Exchange ulti ของ Lady Guy tier สอง เปลี่ยนจากลบ สิบเปอร์เซ็นต์ Min Health เนี่ย to เป็น ได้ สี่สิบ Fire Rate ในระยะเวลา แปด วิ และ tier สามนะครับผมเปลี่ยนจากได้รับ สี่สิบ Fire Rate เนี่ยและ สี่สิบ Spirit ต้านเวทเนี่ย แปด วิเนี่ย เปลี่ยนเป็น Silence ศัตรูนะครับในระยะ สิบห้า เมตร ส่วน skill สอง Light Day ของ Lady Guy นะครับ เพิ่มระยะเวลาจาก สอง เป็น สองจุดห้า ส่วน tier สามนะครับ เปลี่ยนจากศัตรูที่โดน Silence นะครับ ระหว่างที่โดน skill นะครับ จะเปลี่ยนเป็น ability นี้เนี่ยจะเป็นเข้าสู่ skill ที่สามารถชาร์จได้ แล้วก็ได้เกจอีกหนึ่งชาร์จนะครับ สามารถใช้ได้หลายศัตรูเลยนะ ได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะโกนะ ถ้ามี สองสาม คนอยู่ในนั้นก็ใช้ได้ skill สอง ได้ทีเดียวเลยนะครับผม ส่วน Last Ground Strike tier หนึ่งเนี่ย เพิ่มลดระยะ cooldown ลงจาก ลบ เก้าจุดห้า วิเหลือเป็น สิบ วิ Dead Slam cooldown เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ Channel Time นะผมช่วงเวลาที่เราจะจับเนี่ย เพิ่มเป็น สองจุดสาม วิ Impact Radius ระยะเนี่ยเพิ่มเป็น หก เมตร ระยะที่กระแทกลงมานะ Impact อะ ส่วน Cone Angel นั่นก็คือเหมือนเป็น วงกว้าง ไม่ใช่ระยะความยาวนะ เป็นวงความกว้างของวงกลมครับ เพิ่มเป็น แปดสิบห้า แล้วก็ระยะการจับเนี่ยเป็น ยี่สิบ เมตร tier สอง เปลี่ยนจากบวก หนึ่งร้อย damage เป็นลบ ลบ cooldown ลง สามสิบ วิ ส่วน tier สามเนี่ยเปลี่ยนจากลบ cooldown ห้าสิบหก วิเนี่ย เป็น area ที่ใกล้ๆแถวๆนั้นเนี่ยจะโดน stun หนึ่งวิ ส่วน McGinnis Mini Turret เนี่ย เอช พี เนี่ยต่อเลเวลเนี่ยเพิ่มขึ้น จาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ Mini Turret เนี่ยจะไม่ได้รับอ่า limit damage ที่ได้รับเนี่ย เต็มที่เนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยของ เอช พี ต่อวิเนี่ยคือจะไม่ได้รับแล้ว แล้วก็ Mini Turret นะผมตอนนี้มีระยะเวลาเนี่ย lifetime สี่ วิ ถ้าโดนพังในอยู่ช่วงเวลา สี่ วิเนี่ย อ่ามันจะ overload นะ คือป้อมมันจะ ยังไม่ระเบิด มันจะมีขึ้นไฟแล้วมันจะแบบ mark อะไรพวกเนี้ย อ่าแบบในระยะระยะเวลานั้นนะครับ สี่ วิมันจะยังไม่พังเลย มันจะแบบเหมือน overload สักแป๊บนึงก่อน และหลังจาก สี่ วิเนี่ย ถ้าโดนพังหรืออะไร โดนยิงแล้วพังเนี่ยก็คือพังเลยมันจะหายไปเลยนะ Mini Turret เนี่ย fire rate ลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน Mirage นะครับผม skill Fire Escape เนี่ย เมื่อคนที่โดน skill หนึ่งของ Mirage เนี่ย อ่าเมื่อก่อนเลือดจะหายไปเลยนะ โดนดูดไปเลือดจะหายไปเลย แต่ตอนนี้ คนที่โดนเนี่ยเลือดจะค่อยๆลดค่อยๆลดนะครับผมเป็นสี่วิ ก็ไม่สามารถปาใส่ศัตรูเป้าหมายเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือจะทำ damage ไม่ได้เป้าหมายเดิมแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็น debuff ระยะเนี่ยจะ refresh แทน แล้ว ช่องของ Windows เนี่ยเพิ่มจาก ห้า วิเป็น แปด วิ สามารถใช้กับไอเทมที่เพิ่มระยะเวลาได้ ส่วน Traveler Ulti เนี่ย ตอนนี้เวลาที่เรา warp ไปเนี่ยสามารถหันมุมกล้องได้แล้ว ส่วน tier สองเนี่ยเปลี่ยนที่เปลี่ยนจากลบ cooldown ห้าสิบหก วิเนี่ย เป็นเพื่อนที่ เมื่อเรา warp หาเพื่อนร่วมทีมเนี่ย เพื่อนร่วมทีมเราก็จะได้รับ buff นั้นด้วย แต่ถ้าเกิดเราเข้าหาศัตรูเนี่ย แล้วเพื่อนอ่ะอยู่ในระยะแถวนั้นอ่ะสามสิบ เมตรเนี่ย ก็จะได้รับ buff เหมือนกับเราด้วย ส่วน Mo and Krill นะครับ ตอนนี้ skill สองเมอร์โลเนี่ยจะไม่โดนอ่า ขัดของ skill Abrams แล้วคือ skill Shoulder Charge อะ แล้วก็ Spectre Wall เนี่ย เราสามารถที่จะมุดผ่านมาได้แล้ว มันก็ควรทำแล้วปะวะ แล้วก็ skill หนึ่งเนี่ย ตอนนี้คือ เวลาเราดูดเลือดของคนอื่นเนี่ย เลือดเราจะเด้งเลยนะ มันจะไม่ delay หนึ่งวินะ แล้วก็ combo เนี่ย เลือดในนี้ เอ่อ นั่งไปอ่านมาแล้วทำความเข้าใจมาเนี่ย เหมือนประมาณว่า ถ้าเราใช้ skill ulti ใส่คนนะคนหนึ่งเนี่ย แล้วสามารถฆ่าได้เนี่ย เราก็จะได้ regen เลือดเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่เขาใช้ศัพท์ยากมากนะครับ คือเอาไปแปลตรงตัวนี้ไม่ได้นะ งงมาก ต้องแบบโอ้โห กว่าจะเข้าใจได้นะ ส่วน Paradox นะครับ Time Walls ระยะเวลาหยุดเนี่ย ที่เวลาเรายิงกระสุนใส่เนี่ย ก็ก็ wall เนี่ย มันจะลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า วิก็คือจะผ่านไวขึ้น จะหยุดได้แป๊บเดียว ส่วน Kinetic Cabin เนี่ย Max Stop เนี่ย Duration เนี่ย ลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสี่ วิ ก็คือเวลาที่เรายิงใส่ศัตรูเนี่ย แล้วแล้วศัตรูหยุดชั่วคราวเนี่ย ก็คือก่อนอัพ tier หนึ่งเนี่ย จะแค่ ศูนย์จุดสี่ วิ ก็คือแป๊บเดียว tier หนึ่งเนี่ย ก็โดน nerf เหมือนกันจาก ศูนย์จุดห้า วิเหลือ ศูนย์จุดสี่ วิ ก็บวกกับ base เนี่ย ก็เป็น ศูนย์จุดแปด Pocket นะครับ เลือด อ่า เลือดเพิ่มขึ้นต่อเลเวลเนี่ย ลดลงมาจาก สามสิบเอ็ด เหลือ ยี่สิบเจ็ด แล้ว Enchanter เนี่ย ก็คือ skill สามแหละที่มันเข้ากระเป๋าเนี่ย tier หนึ่งเนี่ย เพิ่มลดระยะ cooldown เป็น ห้า วิ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็ลดระยะเวลาที่มัน escape เนี่ย จาก สอง วิเหลือ หนึ่งจุดห้า วิ แล้ว tier สามไปเพิ่ม tier สามแทนนะ เป็น ศูนย์จุดห้า วิ ก็คือเป็น สอง กับเป็น สอง เหมือนเดิม ก็น่าจะน่าจะ nerf ต้นเกม แล้วส่วน Fighting ผีเสื้อคลุมลอยฮะ skill สองเนี่ย จริงๆเหมือนลดนี่มากกว่านะ ลด speed speed ลงให้มันมันบินช้าลงเนาะ แต่ระยะทางเนี่ยก็เหมือนเดิม ส่วน ulti นะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ คือตอนนี้จะเป็น skill damage burst แทน ทำ damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของเลือดนะครับศัตรูแรงมาก แล้วก็ลด damage ดี พี เอส ลงเนี่ยจาก ยี่สิบเจ็ด เหลือ สิบสอง แล้วก็จะ scale Spirit Power เนี่ย ลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองสอง ระยะเนี่ย รัศมีลดลงเหลือ เก้า เมตรนะจาก สิบสี่ เยอะมาก ก็ tier สามเนี่ย ลด อ่าบวก ดี พี เอส น้อยลงนะ จาก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย เหลือ สิบห้า ดี พี เอส แล้วก็เพิ่มอ่ารัศมีอีก ห้า เมตร แล้วก็เพิ่ม damage stack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์บวกจากอันเก่าเป็น สิบแปด ก็เท่าไหร่นะ ยี่สิบสาม เนาะ ก็ถือว่า nerf ต้นเกมนะ Pocket แล้วช่วงท้ายเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนเดิม ส่วน Seven <laughs> ผมบอกเลยว่า เขานี่วาวนี่เหมือนพยายามปรับ ulti หลายรอบมากเลยนะตั้งแต่ patch ที่แล้วเนี่ย คือตอนนี้ Storm Crow เนี่ยสามารถใช้ skill มี skill ใหม่หนึ่งนะ skill ที่สองของ ulti เนี่ย ระหว่างที่เราใช้ ulti เนี่ยมันจะมี skill ที่สองก็คือมันจะเป็นวงวง นะ จะเป็นวงวงเป็นเมื่อเรากด กดใช้เนี่ย กดคลิกไปแล้วเนี่ย มันจะ delay ประมาณสองวินะ มันจะแบบทำให้พื้นแถวๆนั้นเน่ยเป็นระเบิดไฟฟ้า ระยะรัศมีเนี่ยหกเมตร ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไป ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบ damage จะ scale spirit อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะ ถือว่าดีแต่มัน delay ไปหน่อย สอง วิเนาะคนน่าจะหลบกันได้อยู่ แล้วก็ Storm Crow เนี่ย ดี พี เอส ลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสิบ แล้ว tier สามชอบมากนะ ผมชอบมาก คือ tier สามตอนเนี้ย คุณสามารถที่จะขยับตัวได้นะ ระหว่างที่ใช้ ulti จะ speed อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรต่อวิ นะครับ ก็ อุ้ย ulti ขยับได้ โอ้โห ก็ดีอยู่นะ ก็จะเป็นยังไงก็ต้องลองไปเล่นเกมตัวตัวจริงกันดูส่วนเวริต้าเลือดเนี่ยลดลงมาเหลือ ห้าร้อยยี่สิบห้า จาก ห้าร้อยห้าสิบ skill สาม Crow เนี่ยนกเนี่ยเพิ่ม speed เพิ่มนะจาก สามพันห้าร้อย เป็น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ skill หนึ่งเชือกรัดเนี่ย cooldown ลดลงจาก สี่สิบสองเหลือ สี่สิบ วิ tier สองเนี่ยเพิ่มลดระยะ cooldown จาก สิบเก้า เป็น ยี่สิบ วิ tier สามเนี่ยเพิ่มอ่าไม่ใช่เพิ่มดิลด ระยะ อ่าที่โดนเชือกเนี่ยจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้า วิ แล้ว tier สามเนี่ยก็เพิ่มรัศมี สอง เมตร ส่วน ulti Assassinate เนี่ย เวลาที่ชาร์จเนี่ยของเวลาหลังจากที่เรายิงเนี่ย เพิ่มเป็น สอง วิ ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แล้วก็ โดน nerf base damage เนี่ยลดลงมาจาก หนึ่งร้อยสามสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว tier สองเนี่ยก็โดน nerf อีกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ ส่วน Slarm นะครับผม tier skill สองเนี่ย cooldown ลดลงเนาะจาก สี่สิบแปดเหลือ สี่สิบสอง แล้วก็ เพิ่มลดลดระยะลงเนาะจาก สามสิบ เมตรเหลือ ยี่สิบหก เมตร Poodle Punch เนี่ยรัศมีเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดห้า แล้วก็ slow ลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก ยี่สิบ tier สองก็ลดลงเหมือนเดิม เหลือ สิบห้า เหมือนกัน tier สามเนี่ย อ่า Poodle Punch เนี่ยจะทำ damage เป็น Heavy Melee แทน เท่ากับว่าเราสามารถออกของที่เพิ่ม Melee Damage ได้ เราออกของ Melee Damage เยอะก็ skill สามก็จะแรงตามเหมือนกัน Global Damage Spirit Power เนี่ยสเกลตอนนี้ลดลงจาก หนึ่งจุดสาม เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง tier สองเนี่ย damage ลดลงนะจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือ เก้าสิบ Warden Fire Rate Spirit Power Scale เนี่ยลดลงมาเหลือ ศูนย์จุดสองสอง จาก ศูนย์จุดสองห้า ulti Last Stand เนี่ยต้าน ต้านทุกอย่างเนี่ยไม่ว่ากระสุนหรือเวทเนี่ยลดลงมาจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สามสิบ อ่าแล้ว Last Stand เนี่ยจะ cooldown ยี่สิบ วินะครับ เมื่อระหว่างที่กำลังไล่เนี่ยแล้วโดนขัดเนาะก็จะ cooldown ยี่สิบ วิ ส่วน tier สองก็จะลด cooldown สามสิบห้า วิ tier สามเนี่ยเปลี่ยนจากลบลดลง cooldown เนี่ยห้าหก วิเนี่ยเป็นได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ bullet และสปิริตต้านเวทต้านกระสุน แล้วก็เพิ่มระยะอีก สองจุดห้า วิ Wraith นะผม bullet damage เนี่ยต่อเวลเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสามเก้า Full Auto tier สอง Spirit Damage ต่อกระสุนเนี่ย ตอนนี้เป็น default เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า Spirit Power Scale tier สามลด Input Spirit Power Scale เนี่ยจาก ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เปลี่ยนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Bullet Life Steal เนี่ย เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Bullet และก็ Spirit Life Steal ก็คือก่อน patch หน้านี้เป็น Bullet Steal Life Steal เนาะก็คือดูดเลือดจากกระสุน จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากกระสุนแล้วก็เวทด้วย แล้วก็ ulti นะครับ Cast Time เนี่ยลดลงมาจาก ศูนย์จุดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดสี่ แต่ speed เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หกร้อยห้าสิบ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือจะไปไวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนการใช้ ulti เหมือนอีกแล้วนะผม rework ulti ใหม่ ก็เมื่อก่อนเนาะ ulti ของ Wraith เนี่ยจะเป็นลอยขึ้นเนาะจับแล้วลอยขึ้น แต่ตอนเนี้ยจะกลายเป็นทุ่มศัตรูแทนก็คือทุ่มขึ้นแล้วก็ลงตุ้มเนาะแล้วก็ Silence แล้วก็ Disarm สองจุดห้า วิ ก็ tier สองเนี่ยเพิ่มระยะการ debuff เนี่ย Silence และ Disarm เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า tier สามนะครับ เมื่อมีศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้แถวนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ยในระยะ ยี่สิบ เมตรเนี่ยก็จะโดน ulti อันเนี้ยพุ่งเข้าหาด้วย สมมุติว่าเราใส่คนหนึ่งใช่ไหม แล้วศัตรูมีเพื่อนศัตรูอีกคนหนึ่งในรัศมี ยี่สิบ เมตรเนี่ย เมื่อเราไล่ ulti ให้กับคนแรกเนี่ย ulti ก็จะไปหาคนที่สองต่อ ก็ถือว่าดีไหม มันผมเรียกว่ามัน nerf ดีกว่านะ คือ Wraith เนี่ยเมื่อก่อนมัน ulti แล้วมันอยู่เฉยใช่ไหม เราสามารถยิงฟรีอ่ะได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะ คือก่อนหน้านี้มันก็ buff เปลี่ยนไม่ใช่ buff ดิ ก่อนหน้านี้มันก็เปลี่ยนนะ ulti จากที่มันอยู่ลอยอยู่เฉยเนี่ย ก็โดน nerf เป็นแบบให้มันโยกขึ้นโยกลงเนาะ แล้วแถมไวด้วยนะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่อีก โอ้ ก็ต้องลองไปเล่นกันอีกทีหนึ่งว่าดีหรือไม่ดีนะ ส่วนยามาโตะ Flying Strike tier สามเนี่ยสามารถ grab กับเพื่อนเราได้แล้ว ส่วน Shadow Transformation เนี่ย Cast Time เนี่ยก็คือตอนไล่เนี่ย ระหว่างลอยขึ้นเนี่ยลดลงมาจาก สอง วิเหลือ หนึ่งจุดห้า วิ ระยะเวลาเนี่ย ศูนย์จุดหก วิเนี่ย Post เนี่ย Cast Time เนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะ tier สามนะครับ ตอนนี้จะได้รับต้านทานกระสุนแล้วก็เวทเนี่ยเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า buff nerf ดีไหม เรียกว่าปรับเปลี่ยนการเล่นดีกว่า ด้วย tier สามเนี่ยสามารถแก็บเพื่อนได้ ก็เอาไว้ใช้ตอนหนีอ่ะ ผมว่าน่าใช้ตอนหนีหรือว่าตอนเข้าด้วยอะไรเงี้ย นะ ส่วน ulti นี่ก็โดนแล้วโดนอีกเนาะ คนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Patch Note Deadlock วันที่ หก เดือน สิบสอง นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะออกช้านิดนึงนะครับผมก็ขออภัย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากๆนะครับ และใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิป แพทช์deadlock วันที่ หกเดือนสิบสอง นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นยังไง เราติดตามกันได้เลยนะครับผม see you เจอกันนะครับผม